สวัสดีครับถุงเงินวินเทจมาแล้วครับวันนี้
ไม่ได้กิน
นำเสนอ
กินอีกได้กิน
บิ๊กเอ็มครับ ปี 2537 นะครับคันนี้ กำลังเปลี่ยนล้อแม็กให้ ล้อเดิมมันล้นนะ รถเดิมบางนะคันนี้ เปิดราคากันที่ 35,000 นะครับ รถอยู่จังหวัดสกลนครครับ ล้อแม็กชุดนี้ครับเบลแถมให้เลย สวยงามครับ เดี๋ยวดูภายในก่อน แอร์เย็นนะครับ แอร์เย็นแอร์เย็น ภายในเดิมมากครับ แต่ว่า Defi ไม่ได้ให้นะครับ Defi ไม่ได้ให้ครับเดี๋ยวให้เบาะ ครับโหลดลงเล็กน้อยภายในสะอาดครับคันนี้ แอร์หนาว รถปี 2541 นะต้องขอแก้ไข ปี 1998 ปีนี้ครับ 1998 เครื่องเบนซินนะครับ Z20 สะอาดครับ ง่าย แรงครับขับทางไกลได้สบาย น้ำไม่ดันควันไม่ไหล จานจ่ายก็เปลี่ยนเป็น CDI แล้วนะครับ ติดง่ายครับง่าย อันนี้จูนติดแก๊สให้เรียบร้อยนะครับ ใช้งานได้2ระบบครับอันนี้ ครับ สนใจทักกันเข้ามานะครับ 35,000 บาทนะครับ โทร 0981818174 นะครับรถอยู่จังหวัดสกลนครครับ 35,000 ครับโทรมาต่อรองได้ เล็กน้อยครับผม โอเคนะครับสวัสดีครับผม